เรียนจีน หนึ่ง นาทีกับ Poppy Yang 老师วันนี้ Poppy Yang 老师จะมาแบ่งปันสิบวลีสุดเก๋ชิคๆไว้คุยกับคนจีนค่ะ一我在减肥ประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่า ฉันกำลังไดเอทหรือว่ากำลังลดความอ้วนอยู่นั่นเองค่ะ我แปลว่าฉันใจแปลว่ากำลังนักเรียนจำไว้เลยนะคะ เวลาที่ตัวใจวางหน้าคำกริยาจะบอกว่ากำลังทำสิ่งใดนั่นเองค่ะ และคำว่าเจียนเฟยแปลว่าลดความอ้วนเจียนแปลว่าตัดทิ้งส่วนเฟยแปลว่าไขมันก็คือตัดไขมันทิ้งจะได้ผอมลงไง所以呢ดังนั้น我在减肥ก็คือฉันกำลังไดเอทหรือว่าฉันกำลังลดความอ้วนอยู่นั่นเองค่ะ二วลีที่สองก็คือ我觉得对我觉得对มีความหมายแปลว่า ฉันคิดว่าถูกต้องนะ我แปลว่าฉัน觉得แปลว่าคิด ส่วนคำว่า对ก็คือถูกต้องนั่นเองค่ะ ดังนั้น我觉得对ก็คือ ฉันคิดว่ามันถูกต้องนะ วลีนี้คือใช้บ่อยมากเวลาที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่พูดอ่ะมันใช่เลยก็我觉得对วลีที่สามก็คือ随便说说随便说说แปลว่าอืมก็พูดเฉยๆอะคำว่า随便แปลว่ายังไงก็ได้หรือว่าตามสบาย ส่วนคำว่า说แปลว่าพูดในที่นี้ป๊อปปี้อาซื้อพูดซ้ำกันสองครั้งนะคะ说说ก็คือพูดแบบสบายๆพูดแป๊บนึง随便说说พูดเฉยๆอะไม่ได้คิดอะไรมากมายก็คือพูดไปงั้นแหละ随便说说วลีที่สี่ก็คือ应该是这样吧应该是这样吧ก็มีความหมายแปลว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้นะ应该是这样吧应该แปลว่าควรจะหรือน่าจะหรือแปลว่าควรก็ได้应该是แปลว่าเป็นหรือคือ应该是ควรจะเป็น这样แปลว่าแบบนี้ ถ้าอยากจะพูดว่าแบบนั้นก็ให้เปลี่ยนเป็น那样ที่แปลว่าแบบนั้น应该是这样吧ตัวปะเป็นคำบอกน้ำเสียงจะวางไว้ท้ายประโยคนะคะ อารมณ์แบบปรึกษาหารือพูดคุยกัน เพราะฉะนั้น应该是这样吧ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะ ประโยคที่ ห้า ก็คือ好 Q คำว่า好ในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงเขินหรือ非常ใช้ในการบอกระดับแปลว่ามากมากหรือ very ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า cute นะคะ จะใช้อักษรตัว Q มาเลยเพราะว่าวลีนี้คือแบบวัยรุ่นมากๆนะคะ好 cute cute ในที่นี้มาจากภาษาอังกฤษคือ cute C U T E นั่นเองที่หมายถึง可爱ที่แปลว่าน่ารัก ดังนั้น好 cute ก็คือน่ารักมากๆ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น好可爱ก็ได้ค่ะ วลีที่ หก ก็คือ谁说的谁说的ที่แปลว่าใครบอกหรอ หรือใครพูดหรอ เวลาที่เรารู้สึกเอ้ย เรื่องนี้ใครบอกมาก็ให้นึกถึงวลีนี้เลยนะคะ谁说的谁แปลว่าใคร说แปลว่าพูด ส่วนตัว的ตัวนี้ใช้เน้นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้น谁说的ใครบอกหรอ วลีที่ เจ็ด ก็คือ不用操心不用操心不用操心แปลว่าไม่ต้องกังวลใจไปอารมณ์แบบเออไม่ต้องห่วงหรอกอะไรอย่างนี้นะคะ不用แปลว่าไม่จำเป็นต้องซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นคำว่าเปียหรือ不要ก็ได้เช่นกันค่ะส่วน操心ก็คือกังวลใจค่ะดังนั้น不用操心ก็คือไม่ต้องกังวลใจจ้าวลีที่แปดก็คือ很正常很正常แปลว่า ก็ปกตินะเป็นเรื่องที่ปกติก็จะใช้วลีนี้เลยค่ะ很正常很แปลว่ามากๆสามารถเปลี่ยนเป็น好ที่แปลว่ามากๆก็ได้ใช้ในภาษาพูดหรือจะเปลี่ยนเป็น非常ที่แปลว่ามากๆก็ได้เช่นกันค่ะส่วนคำหลักคือ正常正常แปลว่าปกติค่ะดังนั้น很正常ก็หมายถึงก็ปกติดีนะเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรที่แบบมันพิเศษตรงไหนนั่นเองค่ะวลีที่เก้าคือ太狠了吧太狠了吧ก็คือมันโหดร้ายเกินไปหน่อยไหมเนี่ยอ่าอารมณ์แบบเวลาที่เราเจออะไรดูโหดนะคะมันดูแบบเกินโอเวอร์ไปไอ้太狠了吧คือคำว่า太จุดๆ了吧ก็เป็นการบอกว่าเหลือเกินจังเลยส่วนคำว่า狠นะคะก็คือโหดร้ายนะคะหรือทารุณดังนั้นเนี่ย太狠了吧โหดร้ายไปมั้งและวลีที่สิบก็คือ谁受得了谁受得了ก็มีความหมายแปลว่าใครจะไปทนไหวเนี่ย谁แปลว่าใคร受得了受得了แปลว่ารับไหวหรือรับได้ค่ะดังนั้น谁受得了ใครจะไปรับไหวใครจะไปทนได้และนี่ก็เป็นสิบวลีที่ใช้เก๋ๆไว้พูดกับคนจีนได้เลยนะคะเพื่อนๆเคยได้ยินวลีเหล่านี้กันบ้างไหมเอ่ยหรือว่าเคยได้ยินวลีอื่นๆที่เพื่อนคนจีนพูดบ่อยๆก็สามารถมาแชร์แบ่งปันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่กับเรียนจีนหนึ่งนาทีที่หน้าแฟนเพจ Facebook โอ อี ซี School ได้เลยค่ะและสำหรับคนที่สนใจคอร์สออนไลน์อยากจะเรียนกับ Poppy Yang เราซุยนะคะก็สามารถทักมาที่ Inbox โอ อี ซี School หรือที่ ไลน์ at P O P P Y Y A N G ได้เลยค่ะ Poppy Yang เราซุยมีคอร์สออนไลน์ตั้งแต่ภาษาจีนเบื้องต้นไปจนถึงภาษาจีนระดับสูงเลยนะคะรวมถึงมีคอร์สติว เอช เอส เค การสอบวัดระดับภาษาจีนด้วยถ้าใครสนใจสามารถ inbox เข้ามาปรึกษาพร้อมสอบถามรายละเอียดและขอคลิปทดลองเรียนฟรีได้ทุกคอร์สเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ 再见。